คันนี้นะครับเสริมหล่อกับชุดแต่งรอบคันนะครับจากแบรนด์ Amortis นะครับผมคันนี้ครับด้านหน้านะครับจะใช้เป็นสเกิร์ตไซส์ด้านหน้านะครับจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับจะให้ดูทรงสปอร์ตนะครับจะเป็นลายสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะครับออกแบบมาโคตรสปอร์ตเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมัดนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ MG เมกาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เราจะพามาดู MG4 นะครับที่แต่งหล่อพร้อมส่งมอบเลยนะครับว่าคันนี้ครับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมถ้าสังเกตแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของสีขาวตัดกับดำนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าแต่งออกมาคุมโทนมากครับขาวตัดดำนะครับ ในส่วนของชุดแต่งนะครับสังเกตนะด้านล่างลิ้นล่างนะครับจะเป็นสีขาวสีเดียวตัวรถนะครับจะตัดกับสีดำตรงนี้ที่เป็นคิ้วเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมในส่วนช่องตรงกลางนะครับตรงนี้ครับมันจะเป็นช่องระบายอากาศใช้งานได้จริงนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับโดดเด่นเลยครับกับล้อแม็กขอบ18นะครับคันนี้ได้เป็นลายล้อแม็กแบบ VF01 นะครับรับด้วยยางเลนโซ่นะครับ D101 นะครับ บอกเลยว่าลักษณะของยางรุ่นนี้นะครับรีดน้ำเกาะถนนได้ดีเยี่ยมครับรองรับกับสมรรถนะของรถ MG4 ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมถัดมาอีกนิดนะครับผมในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับคันนี้นะครับสังเกตเลยเนาะอย่างที่ผมแจ้งไปว่าคันนี้ครับเป็นรถสีขาวนะครับจะคุมโทนดำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะครับด้านล่างจะขลิบออกสีเทาๆนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นของตัว side skirt ครับและในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นชื่อของชุดแต่งนะครับชื่อว่า Amotis นั่นเองนะครับผม ครับและในส่วนคันนี้นะครับลูกค้าได้ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดเพิ่มเติมด้วยนะครับผมกันสาดก็ติดตั้งให้ทั้งหมด4บานของคิ้วขอบประตูเลยนะครับมาครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังนะครับว่าคันนี้ครับใส่ side skirt ด้านหลังเนี่ยเป็นทรงประมาณไหนนะครับ ครับในส่วนของด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมกับ twin aero wing นะครับมาพร้อมจากโรงงานนะครับก็มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ducktail ที่เป็นสีดำครับแล้วก็แน่นอนครับคันนี้ครับคุมโทนดำตัดขาวเนาะ ของใช้ชิ้นงานสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานใหญ่ๆนะครับดูออกอลังการงานสร้างนะครับคันนี้ก็คุมโทนในของสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะครับเพื่อให้ลงตัวกับชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นไงบ้างครับคันนี้ตกแต่งออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจลายชุดแต่งเท่ๆอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Amorsis นะครับหรือว่าเป็นของSporty Life Sonic นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของร้านเลิศในส่วนของรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Varic ก็ตามนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรืออยากตกแต่งแบบเท่ๆคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับส่งราคาพิเศษที่ 569,900 บาทนะครับแคมเปญนี้บอกเลยว่าจัดเต็มของแถมแน่นอนครับผมนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-591-9855 นะครับหรือจะโทรติดต่อผมและ add ไลน์ได้ที่เบอร์นะครับ 065-059-0865 นะครับผมสำหรับวันนี้ครับขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะมีรุ่นคันไหนที่แต่งเท่ๆแบบนี้อีกนะครับคอยติดตามชมได้ที่เพจ MG เมกาชัยพฤกษ์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ